ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่ เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน
เชื่อมโยงบริหารแปลงข้าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัด จัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูง พัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา สมาร์ทฟาร์มเมอร์ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระ แม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด-19
ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตวิถีใหม่เป็นความท้าทายของเกษตรกร เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสวนใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างท้าทายให้การเกษตรมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ ทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันพุธ
ค่ะ
เวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง วันนี้อยู่กับผมเอสคมสารหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรครับ
ค่ะ และดิฉันแตงกวาสโรชาค่ะ เจ้าหน้าที่กลุ่มสารสนเทศการเกษตรค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มาสองคนนะมาเป็นดำเนินรายการกัน
ค่ะ
วันนี้คุณนุชติดภารกิจนะครับเป็นน้องแตงกวามาแทนนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ยังพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะเราก็ย้ำเตือนในเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ มาแทนเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ให้ทุกท่านพยายามเขาเรียกอะไรมีมาตรการป้องกันตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ
อย่า ใช่ค่ะกาดอย่าตกเนาะ
ถึงแม้ ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะประกาศให้เป็นโรคประจำท้องถิ่นของเราแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไงเราก็รักษาตัวดีกว่านะ
เนาะ
อย่างเช่นเวลาถ้าไปไหนก็เราควรที่จะสวมแมสนะครับแล้วก็
ค่ะ หมั่นล้างมือให้บ่อยนะคะ
ใช่แล้วก็ ถ้าไปในที่แออัดหรือคนเยอะๆเราก็คอยระวังตัวเองไว้
ค่ะ
นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนาะด้านโรคภัยไข้เจ็บของเรานะครับ
ค่ะวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างคะพี่เอส
ครับก็ ในเรื่องของด้านการเกษตรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมาพูดถึงเรื่องพืชนี่แหละสิ่งที่สำคัญคือพวกภัยต่างๆนะครับผมอย่างแรกเลยอันนี้เป็นการเตือนภัยนะครับของกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาจะเตือนภัยกันทุกเป็นช่วงสัปดาห์เลยนะว่าช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพืชผักของเราบ้างนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของสัปดาห์นี้เนาะก็คือสภาพอากาศแวดล้อมที่เป็นประมาณว่ามีฝนตกหนักหรือมีหนักเป็นบางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เราควรเฝ้าระวังอะไรบ้างนะครับ พืชชนิดแรกเลยก็คือกาแฟนะครับผมอันนี้จะเจอช่วงระยะติดผลเขียวที่เป็นเม็ดๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมปัญหาที่จะคอยระวังก็คือเรื่อง มอดเจาะผลกาแฟนะครับผม
อื ม
ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับอันต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของผักสลัดนะครับโดยเฉพาะผักที่เป็นใบกว้างนะครับเช่น green cos butterhead อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยจะเป็นโรคใบจุดหรือ
ค่ะ
ใบจุดตากบอันนี้เกิดจากเชื้อรานะครับผม
ค่ะ
อันต่อมานะครับเป็นผักตระกูลกะหล่ำและผักกาดนะเช่นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลี
อืม
ผักกาดขาวผักกาดหัวอะไรเงี้ย
ค่ะ จะเป็นอะไรคะพี่เอสอันนี้
อันนี้จะเจอทุกระยะการเติบโตเลยอันนี้จะเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคเน่าเละเนี่ยนะจะเกิดจากแบคทีเรียนะครับ
ค่ะ อื ม
แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นลำไยนะครับ ซึ่งจะออกมากเลยเห็นไหมบ้านใช่ช่วงนี้เริ่มผลผลิตเริ่มทยอยออกแล้ว
ช่วงนี้ ค่ะ
เราจะได้กินลำไยกันเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้จะเจอช่วงของติดผลนะ อันนี้อย่างแรกเลยคือจะเจอหนอนเจาะขั้วผลนะครับผม
อืม
แล้วก็จะเจอโรคใบไหม้และผลเน่า
อืม ค่ะ
หรือเรียกว่าโรคราน้ำฝนเกิดจากเชื้อราเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ ก็
ก็ต่อมานะก็เป็นพืชตระกูลส้ม เช่นมะนาวมะกรูดส้มโอ และส้มเขียวหวานนะครับ อันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญ
เจริญเติบโต
ใช่ อันนี้จะเป็นโรคแคนเกอร์นะครับ เกิดจากแบคทีเรีย
ค่ะ
นะครับผม
ก็ต้
ตอบใช่มีหลายพืชเลย
องให้เกษตรกรเนาะแบบคอย
เฝ้าระวัง
หมั่นดูนะคะพืชผลของตนเอง
ใช่ครับผม แล้วก็พืชต่อมานะ ก็จะเป็นองุ่น
ค่ะ
องุ่นเนี่ยจะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลย จะเป็นโรคใบจุด นะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อรานะ แล้วก็โรคราน้ำค้างจากเชื้อราเหมือนกันเนาะ เพราะว่าฝนมันตก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต่อมานะครับเป็นสับปะรดนะครับ อันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลย จะเป็นโรค ยอดเน่าเกิดจากเชื้อรานะครับ อาจจะเจอได้ทั้งทางต้นเนาะ ต้นที่รากและที่ผลนะครับผม
ค่ะ
ส่วนของเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อสังเกตลักษณะอาการ
ค่ะ
หรือว่า จุดหลักๆว่าแนวทางแก้ไขแนวทางป้องกันเนี่ย
เป็นยังไง
มีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าทางของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เกษตรกรสามารถดู แล้วก็สามารถใช่แล้วไปทำตามได้เลยนะครับ
ดูได้เองเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วนหรือว่าส่วนผสมต่างๆอะไรต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรต่ออะไรเงี้ยเขาจะมีระบุไว้ให้เลย ยังไงเดี๋ยวทางพวกเราเนาะจะแขวนไว้ให้ในเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเพจเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ
เกษตรและสหกรณ์
เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ต่อมานะคะก็จะมีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็คือ เปิดรับสมัครค่ะคัดเลือกเกษตรกรรุ่นใหม่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ปี 2565 ค่ะโดย ผู้มีอายุระหว่าง 14 ถึง 40 17 ถึง 45 ปีค่ะและเริ่มต้นการทำเกษตรเนาะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำการเกษตรแล้วก็หมั่นพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของตนเองนะคะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็คือนำบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สำเนา ทะเบียนเกษตรกรหรือใบรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและก็สำนักงานเกษตรจังหวัดได้นะคะ
ครับผม ไอ้ใบนั้นคือเขาเรียกสมุดเล่มเขียว
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับที่เกษตรกรทุกคนที่ เข้าร่วมโครงการนะจะต้องขึ้นทะเบียน
จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้นะคะ
ใช่ครับ สิ่งหลักๆเลยที่ เกษตรกรที่สามารถพัฒนาเป็น Young Smart Farmer เนี่ยคือเขาจะได้รับคือในเรื่องของการสร้างเครือข่าย
ค่ะ
นะการสร้างเครือข่ายเขาจะได้มีเครือข่ายในการที่จะพบปะพูดคุยกันในเรื่องของผลผลิตหรือว่า
อืม
ปัญหาที่พบเขาจะมีการมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วเขาจะได้ยกระดับให้กลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
Smart Farmer จากเกษตรกรธรรมดานี่แหละ
อืมค่ะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เราพูดกันตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะที่เราเน้นย้ำกันทุกอาทิตย์เลยเนาะ
ใช่ ครับผมว่าเกษตรกรทุกคนควรจะขึ้นทะเบียนนะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันต่างๆเพราะว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรน่ะมีประโยชน์หลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกมีอะไรบ้าง
ก็ใช้เพื่อรับสิทธิ์นะคะการช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะหรือว่าการรับการสนับสนุนตามนโยบายของรัฐนะคะแล้วหรือการเข้าร่วมโครงการประกันภัยพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ครับผม ครับผมซึ่งเกษตรกรทุกท่านนะครับคือที่เป็นรายใหม่เนาะ
ค่ะ
รายใหม่เนี่ยคือเราจะต้องไปขึ้นทะเบียนตามแปลงปลูก
ค่ะ
สมมติว่า ทะเบียนบ้านผมอยู่ที่อำเภอเมืองเนาะแต่แปลงปลูกอยู่ที่อำเภอท่าปา
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราต้องไปขึ้นทะเบียนครั้งแรกนะต้องไปขึ้นที่เกษตรอำเภอท่าปาไปแจ้งกับทางเกษตรอำเภอเขา
ค่ะ
นะครับต่อมาก็คือสำหรับเกษตรกรรายเดิมคือที่เคยขึ้นอยู่แล้ว
อยากปรับปรุงทะเบียน
มันต้องปรับปรุงเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถปรับปรุงได้ที่เกษตรอำเภอใกล้บ้านแล้วทีเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปที่แปลงปลูกแล้วนะหรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Farmbook นะครับสามารถโหลดเข้าไปปรับปรุงแก้ไขได้เลย
ค่ะ
สำหรับคนที่ถนัดในเรื่องของเทคโนโลยีเนาะ ครับผมแต่ส่วนของเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงนะครับ
อ่า
เขาจะมี
ระยะเวลาของเขาเนาะที่จะถูกลบข้อมูลนะคะ
ใช่ ใช่ก็ประมาณ3ปีนะครับถ้าไม่มาขึ้นนะ
ค่ะ
ถ้าพอลบแล้วเนี่ยคือต้องกลับมาขึ้นใหม่ก็คืออย่างที่บอกก็คือจะกลายเป็นรายใหม่
ใช่ มาทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกใหม่
ใช่
อื
ครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า
ม ค่ะ
เกษตรกรทุกคนควรที่จะขึ้นทะเบียนดีกว่านะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการขึ้นทะเบียนเวลาถ้าเกิดภัยพิบัติต่างๆจะได้มีหลักฐานเนาะว่า
ใช่ค่ะ อืม
เราปลูกจริงเท่าไหร่เขาจะได้ช่วยเหลือได้ใช่ครับผม
เสียหายเท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวฝากนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวัน
ใช่
เป็นเขาเรียกงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับผม
เป็น วัน ค่ะ เกษตรคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราช สยามกุฎราช
เชกุมารนะครับ
กุมารเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ครับผมอันนี้จะจัดขึ้นในวันที่4สิงหานะครับผมเวลาตั้งแต่
ค่ะ 8 โมงเป็นต้นไปนะที่หอประชุมอำเภอลับแลค่ะอำเภอลับแล
8 ใช่เนาะ ใกล้ๆนะครับเกษตรกรนะครับหรือผู้ที่สนใจนะที่อยู่ในอำเภอลับแลหรือบริเวณใกล้ๆเนี่ยอยากจะไปร่วมพูดคุยหรือว่าร่วมพบปะอย่างเช่นเขาจะมีในเรื่องของคลินิกต่างๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหลายหลายคลินิกเลยยกตัวอย่าง
ก็คลินิกพืชคลินิกข้าวนะคะคลินิกประมงคลินิกดิน
ครับ
คลินิกสัตว์แล้วก็ คลินิกอารักขาพืชค่ะ แล้วก็มีคลินิกอื่นๆอีกมากมายเลย
อืม ใช่ อันนี้เราสามารถเข้าไปปรึกษาได้ถ้าเราเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับรู้สึกว่าเขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
แต่ละบูธนะแต่ละคลินิกเขาจะมีปัจจัยการผลิตไปแจกด้วย
ใช่
เนาะอย่างของเราก็จะเป็นคลินิกเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี้ย
ก็จะมีความรู้
เราก็จะมี ใช่องค์ความรู้ในเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
หรือว่าองค์ความรู้ด้านเกษตรพอเพียงเนาะหรือเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
รวมถึงเราเอาอะไรไปแจกนะ
เมล็ดพันธุ์ผักค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรนะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนาะเราก็เอาไปแจกให้ทุกท่านได้มีการปลูกกินข้างบ้านนะเราจะได้ไม่ต้องซื้อเป็นการประหยัดไปในตัวนะครับผม
เพิ่มรายได้ ค่ะ
นั่นแหละทุกนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็จะมีปัจจัยการผลิตนะอุปกรณ์ด้านการ
ค่ะ การเกษตร
ใช่รวมถึง การให้ความรู้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็
การแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรนะคะแล้วก็แบบนิทรรศการการสาธิตด้านการเกษตร
ใช่ นะครับผมอันนี้จะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรและในส่วนของด้านปศุสัตว์เห็นเขาบอกว่ามีการทำหมันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ทำหมันสุนัขและแมวฟรีด้วยนะครับ
ฟรีด้วยนะคะ
ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปร่วมงานได้นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่4สิงหาที่หอประชุมอำเภอลับแลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยเนาะเพราะว่าจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ
ใช่ ใช่ ครับผมยังไงที่สำคัญคือ เขาเรียกว่าอะไรบัตรประชาชน
ค่ะ
อย่างหลักๆเลยคือบัตรประชาชนที่ต้องเตรียมไป
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องเป็นเขาเรียกไปลงบัตรเขียวเนาะ
ใช่
เพื่อลงทะเบียนในการร่วมงานเพราะว่าพอลงเสร็จปุ๊บเขาจะแจกบัตรเขียวเราก็สามารถนำบัตรเขียวเนี่ย ไปใช้ได้ทุกบูธทุกคลินิกเลยนะครับผม
ค่ะ โอเค
ก็ เดี๋ยวในช่วงที่2เนาะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัด
ค่ะ มาให้ความรู
มา ใช่มาให้ความรู้มาร่วมพูดคุยกัน
้ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องรู้สึกว่าจะเป็นโรคใบด่างอะไรนี่แหละเดี๋ยวเรามา
ใบด่าง
ให้เจ้าหน้าที่เขามา
เล่าดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
เนาะใช่ ใช่ครับเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งน่าสนใจสักครู่ก่อนนะครับเรากลับมาพบช่วงที่2ของรายการครับ
ค่ะ
ครับผมกลับมาถึงช่วงที่2ของรายการแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิโรจน์สะสมศิลป์ครับ อยู่กลุ่มอารักขาพืชครับ
ครับ
รับผิดชอบงานทางด้านศัตรูพืชไร่นะครับโรคใบด่างแล้วก็ดินและปุ๋ยครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกเอาชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตู่ครับ
พี่ตู่เนาะเดี๋ยวเรียกพี่ตู่ง่ายๆกันนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยเราได้พูดคุยกันล่วงหน้ามาแล้วว่าวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องใบด่าง
ค่ะ
ไอ้ใบด่างนี่ไม่ใช่ว่ากล้วยด่างใช่ไหม
ครับ
<laughs> เป็นด่างของมันสำปะหลังใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้นี่คือเป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับ ก็เริ่มจากสถานการณ์ที่เริ่มระบาดเข้ามาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
โรคตัวนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ที่เกิดที่แอฟริกาเนาะ
ครับ
เขาก็มี มีการทำให้เป็นโรคที่เกิดเรียกว่าไวรัสใบ CMV นะครับ
ครับ
Cassava mosaic virus ทำให้เกิดใบด่างหงิกงอแล้วก็ผลผลิตเสียหายนะครับตอนนี้มันได้เข้ามาที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี
ค่ะ
61 เนาะเข้ามาทาง
ครับ
อืม
ปราจีนแถวภาคอีสานนะครับปราจีนสระแก้ว
ครับ
ค่ะ
นครราชสีมานะครับแล้วก็มาถึงอุตรดิตถ์เราเนี่ยนะครับที่พบการระบาดนะครับก็ปี 64 นะครับ
อืมปีที่แล้ว
64 ที่แล้วนะก็จะมาที่นายางพิชัยนะครับแล้วก็ตำบลสองห้องฟากท่าแล้วนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ผักขวงนะครับทองแสงขันนะครับ3อำเภอนะครับปีที่แล้วนะครับมีเกษตรกรได้รับผลกระทบจากโรคใบด่างอยู่4ราย5แปลงนะครับ
ครับผม
10 ไร่2งานนะครับ
อื
ก็ตรงนี้เรา
อืม
ม
ก็ได้มีการช่วยเหลือจากกรณีพิเศษของ กรมส่งเสริมการเกษตรได้ขออนุมัติงบจากครม.นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างแบบครอบคลุมพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ได้มีการเรื่องชดเชยเรื่องของค่าเสียหายเนาะ
ครับ
ค่าท่อนพันธุ์อยู่ 20,000 กว่าบาทแล้วก็
อืม
มีการทำแปลงพันธุ์มันสะอาดนะครับที่อำเภอตอนและทองแสงขันนะครับและการจัดส่งมอบแปลงมันสะอาดท่อนพันธุ์สะอาดตรงนี้ให้เกษตรกรที่เกิดโรคระบาดนะครับอยู่
ครับ
5,000 กว่าลำนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ปีที่แล้วเนาะมา
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
จนถึงปีนี้นะครับก็ยังมีแต่พบไม่มากนะครับแต่ก็มันก็เริ่มมาที่นาอินแล้วตอนนี้นะครับ
ยังมีไหมครับ อืมขอบไม่มาก ครับผม
อืม
นาอินตอนนี้ก็มีอยู่34 ไร่นะครับ34 ไร่แล้วก็มีอยู่
โอ้โฮ เยอะอยู่นะ
4รายนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็อยากจะให้เกษตรกรนะครับได้มีการเฝ้าระวังสำรวจนะครับท่อนพันธุ์ โรคใบด่างนะครับโดยเฉพาะโรคตัวนี้มันติดมากับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ
ครับ
เป็นโรคที่มีแมลงหวี่ขาวยาสูบเป็นแมลงพาหะนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเกษตรกรนะครับอย่ามี ขอให้พึงระวังอย่าใช้ท่อนพันธุ์จากต่างถิ่นนะครับ
อื
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสั่งซื้อทาง
ม ทางอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
อา
ออนไลน์
ออนไลน์หรือทาง พ่อค้าเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงสูงนะครับให้ใช้ท่อนพันธุ์ในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อโรคครับแนะนำ
ครับ
ค่ะ
อยู่ก็เป็นพันธุ์เกษตร50นะครับเกษตรศาสตร์ 50
ครับ
ค่ะ
ระยอง72ห้วยบง60อย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมแล้วอย่างท่อนพันธุ์เนี่ยครับเขาถ้าเกษตรกรไม่ซื้อทางออนไลน์หรือว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยเราไปสามารถติดต่อได้จากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
ครับ ท่อนพันธุ์สะอาดตรงนี้ครับเราก็จะมีแปลงผลิตท่อนพันธุ์สะอาดนะครับอย่างปีที่แล้วก็มีอยู่ที่ทองแสงขันแล้วก็อำเภอตอนครับก็จะมีเกษตรกรที่ได้รับ
ครับ
สนับสนุนท่อนพันธุ์จากกรมเราไปทำเป็นแปลงขยายนะครับซึ่ง
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผม
ตรงนี้จะมีข้อมูลอยู่ที่ถ้าเราต้องการซื้อในจังหวัดอุตรดิตถ์ก็อาจจะประสานที่สำนักงานเกษตรอำเภอตรอนสำนักงานเกษตรอำเภอทองแสงขันนะครับ
ครับ
ที่จะมีแปลงมันสะอาดอยู่นะครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ก็ราคาก็พอๆกันหรือว่าดีถูกกว่า
ราคาก็อยู่ลำละบาทถึง2 บาทนะครับก็ไม่แพงครับ
อืมครับผม
ไม่แพงเท่าไหร่
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่ที่พอที่ว่าโรคตัวนี้มันเกิดขึ้นมาคือการที่นำท่อนพันธุ์มาจากถิ่นอื่นที่มันเป็นโรคใช่ไหมครับพอมาปลูกที่บ้านเราปุ๊บแล้วก็
ครับ
มันมีตัวพาหะคือเป็นแมลง
ครับแมลงหวี่ขาวยาสูบครับ
อ๋อมันคือจากลำนี้ไปลำนี้มันก็พาไป
ใช่เหมือน
ค่อยๆค่อยๆ
เรื่อยๆ
ยุงนะครับเหมือน
ไป
อ๋อเหมือนยุง
ยุงครับเราก็
ครับแล้วถึงสมมติว่าถ้ามันเกิดนะถ้ามันเกิดกับที่แปลงอะลักษณะอาการมันเป็นแบบไหนครับมันหงิกเลยเหรอครับหรือว่า
ครับถ้ามันติดกับท่อนพันธุ์นะครับ
ครับ
ถ้ามันงอกมาประมาณ7วันเนี่ยมันจะเริ่ม ด่างหงิกงอแล้วก็ถ้าเราไปตัดใบไปส่องดูมันจะโปร่งแสงนะครับ
อืม
อื ม
ต้นมันก็จะแคะแกนมันก็จะไม่โตหัวก็จะเล็กลีบ
อ๋อมันก็ส่งผลไปที่ตัว
ผลผลิต
ตัวผลผลิต
ผลผลิตด้วยเนาะ
ครับจากเดิมเย่หัวอาจจะเท่าขาเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นโรคตัวนี้ก็จะเท่า2 นิ้วหรือหัวเท่าแครอทอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับอ๋อ
ซึ่งผลิตจะเสียหายประมาณ 80-90% เลย
เล็กนิดเดียว
โอ้โฮ
ครับแทบจะไม่ได้ขายครับ
อะ ใช่ทีนี้มันก็ทำให้เกษตรกรที่ลงทุนไปก็เสียเนาะ
ครับ ครับ
ทำให้เกิดการกู้หนี้ยืมสินขึ้นมาอีกเพราะว่าเกษตรกรของเราเนาะปัจจุบันนี้ก็
ครับ ครับ
นั่นแหละแล้วสิ่งที่อยากจะฝากคืออยากจะให้ทางเกษตรจังหวัดอะฝากหน่อยนะครับว่าถ้าสนใจเดี๋ยวให้ย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
สามารถไปหาท่อนพันธุ์สะอาดได้ที่ไหนบ้าง
ครับ
ไปได้ทุกเกษตรอำเภอเลยไหมหรือว่าเฉพาะแค่อำเภอตอนกับอำเภอทองแสง
ครับ
ทองขัน
ขัน
ครับตอนนี้ท่อนพันธุ์สะอาดก็ที่ปีที่แล้วที่ผลิตก็จะมีอยู่ที่ทองแสงขันนะครับผักขวงแล้วก็ที่อำเภอตอนนะครับอยู่2แปลงอยู่ครับ
อ๋อยังมีสองแปลงอยู่
ครับ
อืม
แต่สองแปลงนี้เพียงพอต่อในพื้นที่บ้านเราใช่ไหมครับ
ปกติเราก็ใช้ท่อนพันธุ์ปกติอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องเอาท่อนพันธุ์จากที่อื่นมานะครับโดยหลักเนาะให้เก็บท่อนพันธุ์ไว้ใช้เอง
อื ม อ๋อ ถ้ามันของตัวเองที่ปลูกแล้วเขาส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้ใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้ซื้อใหม่ตลอด
อ่าใช่ใช่ ใช่ไม่ เราไม่ควรจะไปเหมือนว่า
อืม
ไปเลือกพันธุ์ใหม่ๆตามคำโฆษณานะครับ
อ๋
อื
ส่วนมากเกษตรกร
ม
อครับผม
จะเปลี่ยนไปพันธุ์นี้ดีหัวใหญ่
อ๋อ
อะไรในได้ไปอาจจะเจอพันธุ์ที่มันอ่อนแอเนาะ
ครับผมครับผม
แล้วมีโรคติดมาเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
เราจะซื้อพันธุ์จากต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตเคลื่อนย้ายนะครับ
ผม อืมครับ
จากพาณิชย์จังหวัดต้นทาง
ครับผม
แล้วก็มีใบรับรองการปลอดโรคจากศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรหรือสำนักงานเกษตรอำเภอที่ต้นทางถึงจะเข้าถึงจะเคลื่อนย้ายมาได้นะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมยังไงก็สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากเนาะ
ครับ
ฝากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับพยายามถ้าสังเกตอาการไว้
ครับ
ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นโรคใบด่างแน่เลย
อืม
ครับ
รีบติดต่อทางเกษตรอำเภอทุกอำเภอ
ที่ใกล้บ้านตัวเอง
ใช้บ้านท่าน
ใช่มาได้เลยนะครับหรือไม่ก็ติดต่อผ่านทางเนี่ยรายการเราก็ได้เดี๋ยวเราจะเป็นตัวประสานในการติดต่อกับหน่วยงานให้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็เราก็ฝากช่องทางนะครับในการติดต่อสื่อสารของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดของเรานะครับคือช่องทางแรกนะครับเบอร์โทรศัพท์เลยนะเบอร์ 055-403-195 นะครับเบอร์ 055-403-195 นะครับช่องทางที่2คือทางเพจ Facebook นะครับคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับช่องทางสุดท้ายคือมาหาเราได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชั้น2นะครับผม
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะพวกเรา3คนเนี่ยนะคะก็ขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 2 โมงนะคะ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ครับผมครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับครับ
ะ